สวัสดีครับวันนี้ย้ายบ้านใหม่ให้น้องนะครับผม มีสามสายพันธุ์นะครับตันโจโคฮากุนะครับที่ว่าหัวแดงตัวขาวนะครับ ตันโจโคฮากุนะครับ ต้องผิวต้องขาวนะครับแล้วหัวแดงหนานะครับ แล้วก็สีแดงนี่คือเบนิกอยนะครับ เบนิกอยจะแดงทั้งตัวนะครับ แดงต้องเสมอทั้งตัวนะครับ แล้วก็สีทองนั่นคือโมกชิโอกอนนะครับ สีเหลือง หุ่นดีเลยครับมูจิโอกอนตัวนี้นะครับ สีตัวนี้ครับย้ายบ้านใหม่แล้วนะครับผม โอกอนนะครับถ้าอยู่กลางแจ้งบ่อกลางแจ้งจะทำให้ผิวเขาสีทองเขาขับเด่นนะครับ ถ้าอยู่ในร่มก็จะออกซีดๆหน่อยนะครับผมบ่อกลางแจ้งจะเหมาะกับเลี้ยงโอกอนนะครับผม แล้วก็สีตัวนี้ก็เหมือนกันครับย้ายบ้านเดียวกันครับผม ขอบคุณครับ